แซ่บบ่น้องละกินคำใหญ่ๆแล้วเนาะ
โดย
กินคำน้อยแบบบ่ได้รสชาติบ่
โดย
<laughs> พ่อกับแม่เจ้ากินฮอดไผหลายกว่ากันน้องละ
ฮอดพ่อ
กินฮอดพ่อแม่ได้สะ
บ่
เป็นยังบ่กินฮอดแม่
เพิ่นเอาผัวใหม่ ผัวใหม่ตี
โอ้ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเพราะว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทยเนาะหรือว่าพี่น้องต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้สาวบัวก็เดินทางมาหาทั้งน้องเดียเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าสาวบัวบ่เคยมาเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เคยเห็นแต่ได้หลายช่องเนาะเพิ่นมาถ่าย มาสัมภาษณ์น้องเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสแวะเข้ามาเยี่ยมยามทั้งน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เป็นจังใดก็เดี๋ยว ไปเบิ่งไปส้มน้ำสาบัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาบัวเข้าไปทักทายสบายดีกับทั้งน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาทั้งน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย ทางน้องเพิ่นก็ถือว่า นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนซานของน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะสาบัวก็มาเป็นครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีน้องละ
สบายดี
โดย
คน
อันนี้บ่เฮือนเจ้าน้องละ
โดย
ให้อยู่กันจะคนนี่น้องละ
สอง
สองคน
โดย
โอ้ปะยับเข้าไปหา อยู่กับพ่อตู้นี่บ่
โดย
ให้พ่อเจ้าเลยค่ะพ่อแม่เจ้าเลยค่ะน้อง
พ่อไปไทย แม่อยู่สวรรค์
โอ้ โรยโรย เนาะ อยู่กับพ่อตู้โรยก็ขอญาตถามชื่อพ่อตู้เด้อชื่อหยังนี่
ชื่อเวียงไช
ชื่อเวียงชัยอายุจักปีละพ่อ
60 ปี
60 ปี
โดย
โดยเป็นนี่ได้หูตานี่พ่อ
ตาเจ็บ
เจ็บตา
โดย
โอ้ต้องใช้แว่นตลอดบ่
ต้องใช้แว่น เพราะว่ากันแสงแดดเลยนะ
โดยไปลอกตาบ่พ่อน่ะ
บ่พอบ่ได้บ่ลอกนะ มันลอกบ่ได้ตาไปตุ่ม
โดย
มีแต่ว่าสิกินสมุนไพรมาเท่านั้น
โอ้ โดย
แต่พอกินสมุนไพรนี่ก็
นะ
พอไปพอมา
โดยให้น้องเพิ่นอายุจักปีละพ่อ
7
เจ็บ
7 ปี
โดย
โดย
แม่เจ้าก็โทรมาหาอยู่บ่น้องละ
บ่
บ่โทร
โดยบ่มีโทรศัพท์โทร
เจ้าบ่มีโทรศัพท์บ่
โดย
แม่ของน้องไปได้จักเดือนจักนั่นแหละพ่อ
3 เดือน
3 เดือน
โดย
โอ้ พ่อเจ้าได้ฉันน้องละ
ຄືກັນ.
คือกัน
ໂດຍ.
โดย แบบทั้งพ่อไปไทยบ่น้องละ
โดย
บัดแม่ไป
สะหวัน
สวรรค์ ไปทำงานอยู่สวรรค์นี่บ่
บ่จักนำเพิ่น ไปเอาຜົວ.
หึ
ໄປເອົາຜົວ.
ไปเอาผัว
ໂດຍ.
เอาจังใดเด้บัดนี้
ຜົວໃໝ່.
โอ้ เอาผัวใหม่
ໂດຍ.
ก็คือแม่เจ้ากับพ่อเจ้าเลิกกันนะบ่น้องละ
โดย.
โดย โดย แต่พ่อเจ้าก็เอาแบบ เอาเมียใหม่แล้วบ่
ຍັງ.
ยัง
ເພິ່ນຄົນດີມັນບໍ່ສົນດອກ.
ໂດຍ.
ຄົນບໍ່ອົນກັບຄົນອັນນະ.
ໂດຍ ເນາະ ກໍຄືຕອນນີ້ຢູ່ກັນສອງຄົນເນາະພໍ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະທັງແມ່ນ້ອງນີ້ເພິ່ນໄດ້ແບບຝາກເງິນຝາກຄຳມາໃຫ້ຢູ່ບໍ່ພໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຝາກ.
ບໍ່ໄດ້ຝາກ ສະເພາະໃນ 3 ເດືອນຍັງບໍ່ໄດ້ຝາກ.
ໂອ້ຍ ຖືວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່ເນາະພໍ່ເນາະ?
ຈັກ ກໍບໍ່ຮູ້.
ບັດພໍ່ຂອງນ້ອງເດ້ຊະ?
ກໍຍັງ.
ເພິ່ນກໍໂທມາຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ໂທ.
ບໍ່ໄດ້ໂທເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພຸ້ນແຫຼະ ມີໂທລະສັບພຸ້ນແຫຼະ ກໍຊິຕິດຕໍ່ພົວພັນກໍໄດ້. ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນມີ.
ຍັງບໍ່ທັນມີ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຊິໄດ້ເບີອີຫຍັງກັນຊະນີ້ເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ?
ໂດຍ.
ຊິໄດ້ ຊິໄປຖາມເບິ່ງເຂົາ ຈະວ່າມະແລງຊິໄປຖາມເບິ່ງ. ພວກອັນຫຼິ້ນເຟສຫຼິ້ນລາຍ ເຂົາມີຢູ່ເຟສລາຍກໍນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພື່ອຊິວ່າແບບແຂກມາຊ່ວຍເຫຼືອຜູ້ຖາມວ່າຢາກຮູ້ຈັກພໍ່ນາງໄອເດຍ ແລະ ຢູ່ໃສ ເປັນຄົນຫຍັງ ເປັນຄົນໄທແທ້ບໍ່ ຫຼືເປັນຄົນຫຍັງ ກໍຫຼາຍຄົນຢູ່ສົນໃຈ.
ໂອ້ ກໍຄືພໍ່ຂອງນ້ອງນີ້ກໍ
ເປັນຄົນໄທ.
ເປັນຄົນໄທ.
ຄົນໄທ ແລະ ລູກເຄິ່ງ.
ໂອ້
ພໍ່ເປັນຄົນລາວ ແມ່ເປັນຄົນໄທ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເປັນລູກເຄິ່ງ. ບັດນີ້ນາງໄອເດຍນະກໍເຄິ່ງນີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແບບວ່າເພິ່ນຢາກຮູ້ຈັກວ່າ ມັນແມ່ນແທ້ວ່າບ້ານຢູ່ໃສ ຕຳບົນໃດ.
ໂດຍ.
ແນວນັ້ນເພິ່ນຈະເຂົ້າໃຈ.
ກໍຄືນ້ອງນີ້ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ພໍ່?
ເຂົ້າ.
ໄດ້ເຂົ້າເນາະ.
ຫາເຂົ້າປີນີ້.
ໂດຍ. ເພິ່ນຮຽນຫ້ອງ ປ.1 ບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ຂຽນເປັນຢູ່ບໍ່?
ຂຽນເປັນ ອ່ານບໍ່ເປັນ ຂຽນຊື່ຕົວເອງບໍ່ເປັນ.
ພໍຂຽນໄດ້.
ໂອ້ ກຳລັງຮຽນ ກຳລັງຫັດເນາະພໍ່ເນາະ.
ກຳລັງ.
ກໍເຈົ້າກໍ
ມັນຊອບ.
ແມ່ນໆ ก็ลงไปเรื่อยๆได้เนาะพอเนาะสิให้เป็นบัดเดียวเลยก็
พ่อก็มีระดับอยู่ แต่ว่าพ่อช่วยได้
โดย โดย ก็คือทั้งพ่อแม่เพิ่นนี่ปะกันแต่หึงแล้วบ่
3 เดือน
3 เดือน
โดย
ยังใหม่ๆ มันหมาดดีเนาะ
ยังใหม่ๆ มันหมาด
ป้า
อันนั้นแหละจังว่า
เป็นจังได๋นะพ่อ
มันเหตุผลมันก็บ่มีหยังนะ บ่มีปัญหานะ เหตุผลมันก็ปกติอยู่ แต่ว่าคนอยากปะ
คนอยากปะ
คนอยากปะ
ผู้ใดอยากปะ
ลูกสาวเขาเลยอยากปะ
ลูกสาวพ่อนี่บ่
แม่ พ่อแม่ของน้องไอเดีย
เพิ่นอยากปะ
โดย
เป็นจังไดนะ
ก็ว่ามันบ่มีเหตุผลหยังที่ว่ามันสิผิดพลาดในใดในหนึ่ง แบบว่าจะปะ แบบมักคนใหม่ว่าซั่น
โอ้ มักคนใหม่
สร้างครอบครัวใหม่ว่าซั่น
โอ้ คิดนั่นน่ะ โดย โดย ก็คือเพิ่นนี่มีลูกผู้เดียวนี่บ่
มีผู้เดียว
คืออยากปะไอ้ซื่อ
คือจะปะ คือจะสร้างชีวิตใหม่
โอ้ บ่แม่นแบบเพิ่นคบซ้อนมาก่อนหน้านั่นบ่
บ่ สิแม่นหรอวะ ก็บ่ได้ตี บ่ได้ฮ้าย บ่ได้หยัง
แต่บ่ได้ฮ้าย บ่ได้หยัง แต่ก่อนก็อยู่นำกัน อยู่ไสนะพ่อเฮือน
อันนี้นี่ อันนี้แหละเฮือนนี่
อยู่นี่บ่แต่ก่อนก็
โดย เฮือนหลังนี้แหละ อยู่นี่แหละ อยู่ดินพ่อนี่แหละ
แต่พ่อนอนไสซะทางลูก
พ่อก็นอนนี่แหละ นอนกระต๊อบนี่แหละ
บัดลูกสาวเลยจะนอนนำกันบ่
ลูกสาวก็อยู่พุ้นนะ เฮือนหลังนี้แหละนี่
โอ้ เฮือนหลังเทิงพุ้น
โดย โดย นี่นะ หลังนี้นี่ หลังติด ติดกระต๊อบ
โอ้ ข้างพุ้นบ่
โดย
ข้างนั่นก็คือเฮือน
เฮือนเฮ็ดบ่แล้ว
โอ้ เฮือนเฮ็ดบ่แล้ว
โดย ผู้เจ้าฮ้างก่อนแล้วก็แล้วเลย เฮือนก็ฮ้าง คนก็ฮ้าง
เฮือนก็ฮ้าง คนก็ฮ้าง
โดย
<laughs> บ่น้องละ เฮ็ดก็บ่ทันแล้วซ้ำเนาะ
โดย
ถ้าเฮ็ดแล้วก็ยังว่าให้ทั้งผู้ลูกสาวขึ้นไปนอนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ยังบ่ได้ขึ้น ยังบ่ได้หยังเลยเฮือนซานกะ
บ่แล้ว ยังเช่าสำหรับ
โอ้ โดย โดย ตะกี้เพิ่นสร้างนำกันหั่นบ่
สร้างนำกัน ว่าสิเฮ็ดให้มันแล้ว บ่มีเงินแล้วก็เป็นไปเลยบัดนี้
โดย โดย
สลีบีหัวไปไผไปมันยาก
เพิ่นปะเพิ่นฮ้างกันก็ถือว่าเพิ่นยัง ทั้งแม่น้องก็ถือว่ายังฮักแพงผู้ลูกสาวอยู่บ่
ก็สิฮักดอก โอ้โห นำเขาเนาะ บ่เรื่องความฮักนี่ก็ได้
โดย
คันว่าฮัก เพิ่นว่านี่ปะลูก
โดย
คันว่าเพิ่นบ่ฮัก มันก็บ่ได้ยิน คันว่าฮักต้องอยู่เลี้ยงลูก คันฮักลูก
โดย ยันแบบว่าเพิ่นอยากไปแบบเฮ็ดเวียกทำงานนะ บ่เนาะ บัดทั้งพ่อน้องเด้ซะ เพิ่นฮักเพิ่นแพงอยู่บ่
ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่
เป็นห่วง
เป็นห่วงอยู่
หากบ่มีโทรศัพท์ใช้ซื่อเนาะพ่อเนาะ
บ่มีโทรศัพท์ใช้
นานๆ ผู้ใดเพิ่นสิฝากเงินมาให้ใช้เนาะ
ก็พุ้นแหละ จักปีแล้วแหละ จักเดือนนั่นแหละ เพิ่นฝากมาให้ใช้ก็เอา
โดย โดย
ບໍ່ຝາກແລ້ວກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ຄືລູກສາວເວົ້າແຫຼະ ບໍ່ຝາກມາກໍຢ່າພໍ່ເອີຍ ຄັນເຈົ້າຫາບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ.
ແຕ່ລູກຜູ້ຢູ່ເຮືອນນີ້ແລ້ວ ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນມາຊ່ວຍ.
ດຽວນີ້ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ. ໂດຍ. ເພິ່ນເວົ້າກັບ ບອກໃນນີ້ແຫຼະ ແບບພວກລູກມາ.
ໂດຍ. ເນາະ.
ບອກນຳ FC ນັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າເຈົ້າຄັນບໍ່ມີເງິນແລ້ວກໍຢ່າ ມີໜ້ອຍເຈົ້າກໍໄວ້ໃຊ້ຊະ.
ໂດຍ.
ຄິດຫ່ວງແຕ່ນຳພໍ່ ບອກພໍ່ນະ.
ໂດຍ.
ແລະຂໍຝາກຄວາມນີ້ໃຫ້ເຖິງພໍ່. ຂໍໃຫ້ພໍ່ຫັ້ນຫາເງິນ ແລ້ວກໍທຳໃຈຫາເງິນຫຼາຍ
ໆ. ໂດຍ. ກັບພໍ່ນ້ອງນີ້ບໍ່ໄດ້ເອົານ້ອງໄປເນາະພໍ່ເນາະ?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປແລ້ວ.
ໂດຍ. ຄິດຮອດແຮງໆກໍມາຢ້ຽມແດ່ເນາະພໍ່ເນາະ.
ມາຢ້ຽມຫັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວພໍ່ເຮັດວຽກງານຫຍັງຊະພໍ່ແຕ່ລະມື້?
ພໍ່ແຕ່ລະມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດງານຫຍັງນະ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ບໍ່. ແບບບໍ່ມີງານບໍ່ມີວຽກຫຍັງກໍເຮັດຢູ່ໄປ.
ໂດຍ. ເອົາເງິນຢູ່ໃສມາຊື້ກິນພໍ່ແຕ່ລະມື້?
ເພິ່ນກໍນີ້ແຫຼະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນກໍມາຊ່ວຍເຫຼືອແບບນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ ແຊບບໍ່?
ແຊບ.
ແຊບ.
ໂດຍ. ມາຊ່ວຍເຫຼືອເກື້ອກູນ ພໍ່ມັນເປັນຄົນທຸກຍາກຈົນເນາະ ເວົ້າແລ້ວກໍໄດ້ ໂດຍ ກໍຊົມເຊີຍເຫັນດີ.
ໂດຍ.
ຂໍຄວາມຍິນດີນຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ແລ້ວກໍຜູ້ທີ່ມາຊ່ວຍເຫຼືອກໍຂອບຄຸນທຸກຄົນຫັ້ນນະ ພໍແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ. ມາກິນນ້ຳອາບນ້ຳໄດ້ສະພໍ່ຢູ່ໃສນະ?
ອາບກໍຊື້ນຳເຂົາ.
ຊື້ເອົາ.
ຊື້ເອົາ.
ຕຸກເທົ່າໃດພໍ່ຢູ່ພີ້?
ບໍ່ແມ່ນນ້ຳກິນ ນ້ຳກິນພໍ່ກິນນ້ຳບໍ່ ນ້ຳສ້າງນະ.
ກິນນ້ຳໄຫຼເລີຍ.
ນ້ຳໄຫຼເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມບໍ່?
ກະບາງເທື່ອກໍຕົ້ມ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ຕົ້ມ.
ບໍ່ໄດ້ຈາງ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງບໍ່?
ບໍ່ ແບບນ້ຳຄຳນະ.
ກິນໄດ້ໂລດເນາະ.
ນ້ຳຄຳຫອມ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເນາະ ໃຊ້ນຳເພິ່ນບໍ່?
ໃຊ້ນຳເພິ່ນ.
ບັດເສຍຄ່າຟືນຄ່າໄຟໄດ້ຊະພໍ່?
ຄ່າໄຟກໍເອົາເທື່ອໜຶ່ງກໍເອົາໃຫ້ເຂົາ 10 ພັນ. ກໍຊ່ວຍໄປໃນນັ້ນແຫຼະ ຊ່ວຍຕາມເຮົາມີນີ້ແຫຼະ.
ບັດຍາມເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເດ້ຊະພໍ່? ມີ
ກໍພໍ່ບໍ່ໄດ້ມີນາ.
ບໍ່ໄດ້ມີບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ແຕ່ກີ້ເຮັດນາເມຍ.
ເຮັດນາເມຍ.
ປະກັນກັບເມຍແລ້ວກໍບໍ່ມີໄຮ່ບໍ່ມີນາ.
ທັງພໍ່ກັບປ້າແຕ່ດົນແລ້ວເນາະ.
9 ປີນີ້ແຫຼະ.
9 ປີ ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ຈົນຄັນເວົ້າແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າເຖິງເມຍນະ. ເວົ້າຢູ່ກັບຫຼານນີ້ແລ້ວກໍສະບາຍໃຈ.
ໂດຍ. ເນາະ ຢູ່ກັບຫຼານສອງຄົນ.
ໂດຍ.
ເຮັດກິນກັບສອງຄົນ.
ສອງຄົນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກິນເຂົ້າກະ ຄັນຊິກິນກະຊ່ຳໃດເດ້ ຕົ້ມເຂົ້າຖ້ວຍໜຶ່ງກະຍັງອີ່ມແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ຫຼານກະກິນຊ່ຳແຮງນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນ. ເນາະ ນ້ອງດາ.
ປິດແລ້ວເທີມນະ ເສັງແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ຍັງ.
ປິດແລ້ວລູກ.
ປິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງເສັງ.
ປິດ
ໂອ້ ປີໜ້າລົງໃໝ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ປີນີ້ເພິ່ນເສັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
ໝົດແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ຊິໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ແຊບບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ? ກິນຄຳໃຫຍ່ໆໂລດເນາະ.
ໂດຍ.
ກິນຄຳນ້ອຍແບບບໍ່ໄດ້ລົດຊາດບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs> ພໍ່ກັບແມ່ເຈົ້າຄິດຮອດໃຜຫຼາຍກວ່າກັນນ້ອງຫຼ້າ?
ຄິດຮອດພໍ່.
ຄິດຮອດພໍ່. ແມ່ເດ້ສະ?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງບໍ່ຄິດຮອດແມ່?
ເພິ່ນເອົາຜົວໃໝ່ ຜົວໃໝ່ຕີ.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາຜົວໃໝ່.
ຢ້ານບໍ່ແພງ.
ໂດຍ.
ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ແພງ.
ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ແພງ.
ໂດຍ.
ຢ້ານເພິ່ນບໍ່ແພງ ຢ້ານເພິ່ນຕີ.
ຢູ່ໄກຕາພໍ່ໃຫຍ່ແຮງກະເຕັກແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບໍ່ມີໃຜແລ້ວເບິ່ງດູແລ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຢູ່
ເພິ່ນກໍໄປຊ່າງໄປປະລູກນີ້ເນາະ.
ຢູ່ກັບພໍ່ໃຫຍ່ມັນ ແມ່ມັນຍັງຕີ.
ບໍ?
ໂອ້ຍ ຕີໄດ້.
ໂອ້
ຄັນມັນ
ບັດພໍ່ເພິ່ນເດ້ສະ ພໍ່ເພິ່ນກໍບໍ່ຕີເນາະ.
ບໍ່.
ຄົນໃຈເຢັນ ຄົນຮັກລູກບໍ່?
ໃຈເຢັນກໍແມ່ນ ແບບວ່າຄົນມັນ ແບບວ່າຄົນຮຽນເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນອາຍຸຈັກປີລະພໍ່?
ປະມານ ຂອງ 30 ປາຍ.
ບັດແມ່ຂອງນ້ອງເດ້ສະ?
ປະມານ 30. ປະມານນີ້ລະ.
ບໍ່ລົງເອີຍກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍ່ເປັນຄົນໃຈດີຢູ່ແລ້ວ. ໂດຍ. ຄືພໍ່ຕູ້ນັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຊິເຮັດກັບ
ທັງພໍ່ກໍແບບຮັກລູກເຂີຍນະເນາະ.
ຮັກລູກເຂີຍ ແພງລູກເຂີຍ.
ໂດຍ.
ກໍຮູ້ຈັກວ່າ ມັນເປັນຄົນຜູ້ທີ່ດີເນາະ.
ໂດຍ ແຕ່ຫາກະເປັນນຳລູກສາວເຮົາເນາະພໍ່ເນາະ.
ເປັນນຳລູກສາວ.
ໂດຍ ເນາະ.
ມັນກໍຕ້ອງເປັນຈຳໃຈຈຳຈາກເນາະ ມັນກໍເວົ້າໃຫ້ບໍ່ໄດ້ ຈິດໃຈຂອງເຂົາ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍລ້ຽງແຕ່ຮ່າງກາຍຂອງເຂົາ ຈິດໃຈເຂົາເຮົາລ້ຽງບໍ່ໄດ້.
ໂດຍ ເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ ຄິດຮອດພໍ່ຫຼາຍກວ່າຄິດຮອດແມ່.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຢາກໃຫ້ພໍ່ມາຫາຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ຢາກໃຫ້ພໍ່ຫາເງິນຫຼາຍໆ ໃຫ້ມາເຮັດເຮືອນ.
ຢາກໃຫ້ພໍ່ຫາເງິນຫຼາຍໆ ມາເຮັດເຮືອນ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຖ້າພໍ່ມາເອົາເຈົ້າໄປຮຽນຢູ່ພຸ້ນເດ້ຊະນ້ອງຫຼ້າ?
ບໍ່ໄປ ຢູ່ນຳພໍ່ເຖົ້າ.
ຢູ່ນຳພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານພໍ່ຕູ້ເຫງົາ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ມີແຕ່ໃຫ້ພໍ່ຫາເງິນຫຼາຍໆ ແລ້ວຝາກມາເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າເນາະ ເຮັດໃຫ້ແລ້ວຊະເນາະ ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປ ພາເອື້ອຍໄປເບິ່ງແດ່ນ້ອງຫຼ້າ ເຮືອນເຈົ້ານະ ຮູບຮ່າງແບບໃດ ຄືວ່າເຮືອນບໍ່ແລ້ວບໍ່ລາວຢູ່. ໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນພາໄປເບິ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
อันนี้เอ้า รถถีบเจ้าบ่นี่ ซื้อใหม่บ่น้องละ
โดย
ไผซื้อให้นี่
บ่าวตຽງ
ບ່າວຕຽງ. ໂອ້ ບ່າວຕຽງຊື້ລົດໃຫ້ເນາະ. ປ້າ ໜໍ່ໄມ້ເຈົ້າ ເຈົ້າສັບແກງກິນຢູ່ບໍ່ນ້ອງລະ?
ຫຶ? ແກງຢູ່ ງົວຫັກແນ່.
ໂອ້ ງົວຫັກນຳ. ໂອ້ ອັນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮືອນອັນນີ້ບໍ່? ອັນພໍ່ຕູ້ວ່າເຮືອນເຈົ້າບໍ່ແລ້ວນະນ້ອງລະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮືອນຂອງນ້ອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພີ່ນ້ອງລະ. ໄດ້ແຕ່ຕັ້ງເສົາຂຶ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າເທຄານ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນສອງຫ້ອງເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຈົ້າຢາກໃຫ້ພໍ່ເຈົ້າຫາເງິນ.
ໂດຍ.
ຫາເງິນແລ້ວກໍຝາກມາໃຫ້ເຈົ້າເຮັດເຮືອນຫຼັງນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ໂດຍ. ເພິ່ນຕັ້ງໄດ້ຈັກປີແລ້ວນ້ອງຫຼ້າ?
10 ປີ.
10 ປີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ກໍຄືຕອນນີ້ເຈົ້ານອນຢູ່ກະທ່ອມນ້ອຍ ຫຼືວ່າຕູບນ້ອຍຫັ້ນບໍ່ ກັບພໍ່ຕູ້?
ໂດຍ.
ຄັນມີໂທລະສັບເຈົ້າໂທຫາພໍ່ໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ບໍ່ໂທບໍ່ຫາແມ່?
ບໍ່.
ເປັນຫຍັງນ້ອງລະ?
ບໍ່ຢາກໂທ.
ບໍ່ຢາກໂທ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມີຜົວໃໝ່ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ມີຜົວໃໝ່ກໍຈັກເທື່ອເພິ່ນແພງເຈົ້າຢູ່ບໍ່ຈັກນ້ອງລະ.
ບໍ່ແພງ.
ເຈົ້າຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດ? ຫຶ?
ຈັກນຳເພິ່ນ ຈັກເພິ່ນແພງ ຈັກບໍ່ແພງ.
ແຕ່ກ່ອນໜ້ານັ້ນເຈົ້າເຄີຍຢູ່ນຳແມ່ເຈົ້າລະ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າສັງເກດວ່າເພິ່ນບໍ່ແພງເຈົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ແຕ່ພໍ່ເຈົ້ານີ້ແພງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ພໍ່ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຄີຍຕີເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່.
ແມ່ເດ້ຊັ້ນນ້ອງລະ?
ແມ່ເຄີຍຕີ.
ແມ່ເຄີຍຕີ. ໂອ້ ເນາະ ໃນໃຈຕອນນີ້ຢາກໄດ້ເຮືອນເນາະນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ພຸ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ເສົາເນາະ ເຮືອນຂອງນ້ອງໄອເດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ຕອນນີ້ກໍທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຄິດຮອດພໍ່ແຮງກວ່າຄິດຮອດແມ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າແມ່ນີ້ໄປຢູ່ກັບພໍ່ໃໝ່ຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ນ້ອງຫຼ້າ ໄປ ໄປເຂົ້າຮົ່ມປະນ້ອງຫຼ້າປະ. ເນາະ ໃຫ້ອັນນ້ຳເຈົ້າໃຊ້ນະນ້ອງຫຼ້າ. ອັນນີ້ເຮືອນຂອງໃຜຊະນ້ອງຫຼ້າ?
ເຮືອນຂອງແມ່ກັບພໍ່.
ໂອ້ ຕະກີ້ພໍ່ຕູ້ເຈົ້ານອນເຮືອນຫຼັງນີ້ເນາະ. ໃຫ້ອັນນີ້ບໍ່ເຈົ້ານອນນະນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄືໂລ່ງໂຈ້ງເລີຍນີ້ນ້ອງຫຼ້າ. ຫື? ອັນນີ້ໃຜເອົາມາໃຫ້ນີ້ນ້ອງຫຼ້າ?
ບ່າວຕຽງ.
ບ່າວຕຽງ. ນອນແບບນີ້ເລີຍ.
ໂດຍ.
ກັບພໍ່ຕູ້ເສື່ອເຄືອດຽວບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໃຫ້ຜ້າຫົ່ມເຈົ້າຊະນ້ອງຫຼ້າ? ຜ້າຫົ່ມກັບຜ້າຂາດຊ້ຳນີ້. ເວລາຝົນຕົກແຮງໆ ມັນບໍ່ພະບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ? ບໍ່.
ຝົນຕົກແຮງໆ ຕົວນັ້ນກໍ ยังมีหญ้า
ให้เจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ใช่จ้ะน้องละ
อยู่เทิงเฮือน
โอ้อยู่เทิงเฮือน
เดี๋ยวอยู่ตารางอันก็บอกเขานะ
อยู่นี่บ่
ตอนนี้อยู่ตาราง
โอ้เฮ็ดอยู่นี่บ่พอ
โดย
เวลาฝนตกมาเฮ็ดอยู่ตารางเพิ่น
อยู่ตาราง
เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ดกินอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่านอนกระตูบน้อยนี่เนาะกระท่อมน้อยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
เนาะพอ
มา
อยู่ได้จักปีแล้วพอ
อะไรเฮือนนี้
แมน
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะ
โดย
โดย
ประมาณ20-30 ปีเลยได้เฮือน
ก็คือพอเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะอยู่ตารางหันบ่พอ
อยู่ตารางโดย อยู่หั่นแหละ
ให้เป็น ผ้าพื้นเดียวนี่บ่นอนกับหลานนะ
ผาบ่
แมน
พื้นบ่ลานชักเลยเด้ แล้วพอแล้วต้นตัวนั้นแล้ว
โอ้โดย
นอนกลางคืนบ่ชื่อตุ้มผาดอกมันฮ้อน
บัดช่วงหนาวๆแน่นอนน้องหลานเนาะ
ช่วงหนาวแล้ว ช่วงหนาวจะตุ้มได้ช่วงหนาว
โดย ตานี่ก็คือเจ็บเนาะพอเนาะ
เจ็บ
ต้องใช้แว่นตา
ใช้แว่นตา
โดย
อันนี้จะเปิดให้แต่ว่า ลูกหลานเบิ่ง
โดยก็คือ แบบเห็นหุงแบบแจ้งอยู่ว่าพอ
แจ้งอยู่บัดบ่เจ็บแจ้งอยู่
โอ้
ก็พอเห็นอยู่
แต่ก่อนพ่อไปเฮ็ดหยังอะนะพ่อ
บ่ได้เฮ็ดหยังนะ แบบว่าเพิ่นเจ็บแล้วนะ
โดยยันว่าแบบไปเชื่อมไปหยังแบบเจ็บหูเจ็บตาบ่แม่นเนาะ
บ่ บ่แม่น
โดย
แบบว่าเจ็บ
เนาะน้องละ อยากให้พ่อ หาเงินได้หลายๆเนาะ
โดย
ผากมาเฮ็ดเฮือนให้มันแล้วใช่เนาะน้องละเนาะ
โดย
ให้ลูกสาวอยู่บ้านนี่ ได้อยู่ เดี๋ยวเอาขนมมาให้ทั้งน้องหล่าเพิ่นก่อน เด็กกะซื้อขนมเด้อมาตอนเจ้าน้องหล่าเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
โด ยไม่เจ้ากินก็พอตู้เนาะ
โดย
แต่ละมื้อเฮ็ดกินยังพอนะ
ก็เฮ็ดกินกับ พวกที่ว่ามาช่วยเหลือนี่ลางเทื่อก็ซี้น
โดย
ลางเทื่อก็ปลา
โดย
เพิ่นมาช่วยแล้วก็
เฮ็ดกินกับหลานเนาะ
เฮ็ดกินกับหลาน
โดยคือสิบ่เปลืองดอกเนาะพอเนาะ
ก็บ่เปลืองปานใด
โดยข้าวชอบนึงนี่ได้จักเดือนพอ
ก็ยังบ่ทันรู้ยังบ่ทันกินลองเบิ่งอันนี้เพิ่นเอามานี่ก็ยังบ่ได้แกะฮะ
โดยแต่เก้าพอเอาใช้สามากินจ้ะพอ
ขอแล้ว
คอ
โดย
คออยู่ใช่นะ
ขอนำหมู่นำเพื่อน
คอน้ำหมู่บ้านนี่บ่
โดย
โอ้ไข่ดอกเพิ่นเอาให้เนาะ
ก็ให้ไปซั่นแหล้ว ก็กินไปนั่นแหละก็บ่คักบ่ได้กินของหมู่เนาะ
โดยแต่เฮ็ดได้เฮาบ่มีไห้บ่มีนาเฮ็ดเนาะ
หาหมู่ แม่นจำเป็น
โดยโดย
มันความจำเป็นแล้วก็ต้องได้เฮ็ดไปตามขั้นตอนมัน
โดย มักอยู่บ่ขัวมีน้องล่ะ
มัก
โดย <laughs> อ่ะกะทั้งเอื้อยกลับก่อนเด้อสะน้องล่ะเด้อ
โดย
โดยมือหน้ามือนายเอื้อยสิแวะเข้ามาเยี่ยมมายามเด้อ
โดย
โดยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกบ่เคยมา
โดย โดย
ก็เคยเห็นได้หลายๆช่องเนาะเพิ่นเข้ามาหาทางน้อง
โดย แม่น
โดยก็ถือโอกาสเข้ามาหาน้องเลยมื้อนี้
โดย โดย
ก็บ่ฮู้จักทางหรอก
โดย
ถามกับเจ้าเนาะ
โดย
โดยกลับก่อนเด้อเฉพาะเด้อ
โชคดีลูกตลอดปลอดภัย
โดยสบายดี สบายดีน้องละ
เมื่อถึงเงินถึงซาน
สบายดี
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มี ไปนำเรือนำรถก็ให้ตลอดปลอดภัยมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะ ให้หายพยาธิโรคาหายเจ็บหายปวดหายจน ให้ร่ำให้รวยให้เงินเดือนไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้า ให้เจ้าได้เงินได้ทองมาจบมาสวย
สาธุเนาะพอเนาะ <laughs> เนาะพอเนาะ
ครับ
ปุ่นทางน้องเพิ่นว่ามักเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ชาวบัวก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าบ่เคยมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกชาวบัวก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เห็นแต่ช่องใหญ่หรือว่าหลายๆช่องเนาะเข้ามาหาทางน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ชาวบัวก็มีโอกาสก็เลยแวะเข้ามา เด่นน้ำน้องเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นเข้ามากะอยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญกะยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวกะยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี